ครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยมาเรียนรู้กันนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทวงหนี้นะครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าวันนี้เนี่ยการที่เพื่อนยืมเงินเพื่อนนั้น สามารถที่จะทวงหนี้ได้ไม่จำกัดนะครับ เราลองมาดูรายละเอียดในคลิปนี้กันนะครับ การยืมเงินระหว่างเพื่อนกับเพื่อนนะครับ เป็นกรณีที่ไม่อยู่ภายใต้การทวงถามหนี้นะครับ ของพระราชบัญญัติการทวงถามหนี้พ.ศ. 2558 นะครับ ซึ่งเพื่อนเนี่ยสามารถจะทวงหนี้เพื่อนวันละกี่ครั้งก็ได้นะครับ สำหรับการทวงหนี้ผ่านแอปพลิเคชัน LINE หากมีการส่งข้อความไปหาลูกหนี้แล้วถูกเปิดอ่านนะครับ ถึงแม้ไม่มีการตอบรับก็ถือว่าลูกหนี้ได้รับทราบการทวงถามหนี้แล้วนะครับ ต่อมาการทวงถามหนี้ผ่านโทรศัพท์ หากลูกหนี้รับสายแล้วมีการพูดคุยกันในสาระสำคัญ ที่แสดงเจตนาในการทวงถามหนี้ก็ให้ถือว่าเป็นการทวงถามหนี้แล้ว1ครั้ง หากลูกหนี้ไม่รับโทรศัพท์ หรือรับสายก่อนกดตัดสาย จะถือว่ายังไม่ได้มีการติดตามทวงถามหนี้นะครับ ต่อมานะครับ ห้ามแจ้งหรือเปิดเผยเกี่ยวกับความเป็นหนี้ของลูกหนี้ให้แก่ผู้อื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทวงถามหนี้ หากฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ทั้งนี้เนี่ยลูกหนี้นะครับสามารถที่จะร้องเรียนหรือแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับการกู้นอกระบบที่ไม่เป็นธรรมได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมของกระทรวงยุติธรรมนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 025753344 สำหรับกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับในมาตรา 11 วงเล็บ 3 และมาตรา 39 พระราชบัญญัติการทวงถามหนี้พุทธศักราช 2558 นะครับ และนี่ก็คือในเรื่องของการยืมเงินนะครับ โดยเป็นลักษณะของเพื่อนยืมเงินเพื่อนนะครับ ซึ่งเพื่อนเนี่ยจะทวงถามหนี้วันละกี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัดนะครับ และก็ไม่อยู่ภายใต้กฎหมายการทวงถามหนี้พุทธศักราช 2558 นะครับสำหรับในคลิป